ทริปนี้เอากระเป๋ากันขโมยมาหลายแบบมากเลยค่ะ <laughs> มามาดากัสการ์กับมอริเชียสเนอะแต่แบบ ไม่รู้เดี๋ยวนี้ไปที่ไหน ไม่รู้ว่าที่ไหนปลอดภัยไม่ปลอดภัยแต่เราต้องดูแลตัวเองไว้ก่อนก็เอา safe safe ไว้ก่อนเนาะก็ไปกับ Pacsafe ซึ่งเนี่ยอย่างทริปนี้เราก็มามีใบนี้เป็นกระเป๋า cross body สะพายข้างนอก แล้วก็เป็น cover safe อันนี้ cover safe อันนี้ใช้ในใส่ในกางเกงได้ อันนี้ใส่ในเสื้อได้แต่อย่างรุ่นเนี้ยมันก็ ดีมันแน่นเรื่องซิปอยู่แล้วเห็นไหมคะซิปเนี่ย Pacsafe พอเข้าไปปุ๊บอ่ะมันแบบแน่นมากเลยเนี่ย คือมิจฉาชีพก็รำคาญเหมือนกันอะเวลาจะล้วงเมื่อไหร่จะรูดได้วะ นี่ ข้างในก็จะมี ถ้าใครแบบของเยอะก็อาจจะปรับมาเป็นแบบนี้ได้ แต่ถ้าของน้อยพับลงมาตรงนี้มันเป็นแม่เหล็ก ข้างในเนี่ยมีตาข่ายอลูมิเนียมรอบใบอยู่ เวลาคนที่เขาจะกรีดอ่ะเขาก็จะกรีดไม่เขากรีดเข้าแต่เขาเอาอะไรไม่ได้อะทรัพย์สินเราอ่ะเพราะว่ามันติดตาข่ายอยู่ มีช่องใส่พาสปอร์ตนะคะ ซึ่งมี RFID เห็นไหมคะตรงนี้นี่ เรามีวัคซีนไข้เหลืองมาด้วย แล้วก็ ตรงเนี้ยมันมีสายให้ใส่ไอตัวกระเป๋าที่เป็น wallet ข้างในด้วยแต่อันนี้แยกต่างหากนะคะไม่ได้มากับกระเป๋า อันนี้ต้องซื้อแยกต่างหาก อย่างกระเป๋าก็จะมี RFID ด้วยเหมือนกันสำหรับเวลาป้องกันคนที่จะมาขโมยข้อมูลอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ แต่มันมีสายให้คล้องด้วยไงเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวไว้พอดีเลย อันเนี้ยก็จะใส่ไว้ในกระเป๋าอยู่แล้วสมมติคนจะล้วงกระเป๋าแต่สมมติเงินส่วนใหญ่อยู่ในนี้ อันนี้ก็จะติดตัวสายล็อกตรงนี้ละส่วนแบบ cover safe นะคะ อันนี้ก็คล้องคอแล้วใส่ในเสื้อ ช่องใส่พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ ช่องใส่เงิน เราว่าใบนี้มันแยกดี คือเวลามันเป็น cover safe อะเราไม่ได้ใส่เอาไว้ข้างนอกเนาะแต่เราใส่ไว้ในเสื้อแบบนี้นะคะ นี่ เนี่ยพอมันอยู่ในเสื้ออย่างเงี้ย มิจฉาชีพก็ไม่รู้แล้วว่าเราซ่อนทรัพย์สมบัติของเราอยู่ข้างในไอ้ส่วนกระเป๋า cross body อยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มิจฉาชีพจับจ้องใช่ไหมเขาก็อาจจะจับจ้องอยู่ตรงนี้ แต่ไอ้พวกพาสปอร์ตหรือของสำคัญเนี่ยอยู่ในเสื้อหมดละใครที่มีกำลังนะคะ เวลาไปในประเทศที่มันเสี่ยงๆใช้กระเป๋า Pacsafe ช่วยได้เยอะเลยค่ะ